ถ้าว่าแนวที่นี้ถ้าทำปลูกสับปะรดปลูก เพราะว่าอะโวคาโดกันอย่างนั้นหลายอย่างถ้าว่าได้ดีเนี่ยนะชาวบ้านบอกว่าที่ผมไปทำปีหนึ่งนี่แหละเขาจะทิ้งขว้างเลยเขาจะเอาไว้ป่าใหญ่เลยนะครับ
เมื่อก่อนนี้ไม่มีถนนเลยอ่ะ เมื่อก่อนนี้เขาทำไร่หมุนเวียน ข้าวพริก มันเผื่ออะไรที่กินได้อ่ะเขาปลูกครอบครัวนี่ต้องใช้ตังค์เยอะ ต้องซื้อกินอะไรต้องซื้อกินทุกอย่างเลยตอนนี้ต้องส่งลูกเรียนบ้างใช้เยอะนี่ น้ำมันเติมมอเตอร์ไซค์นี่ทุกวันเลย
บ้านห้วยน้ำใส ชุมชนพี่น้องปากากยอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารและเป็นชุมชนที่ยากจน เนื่องจากไม่มีอาชีพที่สร้างรายได้ มีอาชีพหลักคือการทำไร่หมุนเวียน โดยปลูกข้าวไร่สำหรับบริโภคในครัวเรือนเท่านั้น จากความยากจนและการขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการพื้นฐานจากภาครัฐ จึงทำให้ชุมชนต้องดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม มีการแผ้วถางป่า เพื่อทำไร่หมุนเวียนให้เพียงพอต่อการยังชีพ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน จากการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก เกิดการชะล้างและพังทลายของหน้าดิน ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ปี 2558 โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงสบเมย ได้เข้ามาดำเนินงานที่บ้านห้วยน้ำใส และกำหนดเป้าหมายการพัฒนาให้เป็นต้นแบบของชุมชนคนอยู่ร่วมกับป่า ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน นโยบายของรัฐบาลในการจัดที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้กับชุมชน และแม่ฮ่องสอนโมเดล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับชุมชนบนพื้นที่สูงโดยให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา เน้นกระบวนการการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานบูรณาการในพื้นที่ ในรูปแบบของการทำงานเป็นทีม ซึ่งได้วางแผนการดำเนินงานพัฒนาตามแผนแม่บทของชุมชนเป็น 3 ช่วงการทำงานดังนี้ ช่วงที่ 1 ช่วงต้นน้ำ ช่วงของการประสานหน่วยงานทุกภาคส่วน สร้างความเข้าใจ ใช้ข้อมูลเดียวกัน และกำหนดเป้าหมายการพัฒนาร่วมกัน เพื่อให้บ้านห้วยน้ำใส เป็นต้นแบบชุมชนคนอยู่ร่วมกับป่า โดยเริ่มจากการจัดทำแผนที่ดินรายแปลงกำหนดขอบเขตพื้นที่ ไม่ให้มีการบุกรุกป่า และใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้องเหมาะสม แบ่งโซนการพัฒนาเป็น A B C D เน้นกิจกรรมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ปัญหาของพื้นที่เดิมก็คือเรื่องของการขาดพืชทางเลือกนะครับแล้วก็เรื่องของการปลูกพืชปลูกข้าวไร่หมุนเวียนนะครับโดยส่วนมากนะคือเขาปลูกเพื่อยังชีพเรามีการดำเนินงานโดยพื้นที่เรากำหนดไว้3จุดก็คือพื้นที่โซน A พื้นที่โซน B แล้วก็พื้นที่โซน C นะครับซึ่งตอนนี้เราเน้นงานพยายามให้งานมันเกิดตรงพื้นที่โซน A เพื่อที่จะขยายงานไปในอนาคตสำหรับไปยังพื้นที่โซน B โซน C นะครับซึ่ง โซน A นะพยายามจะให้เป็นตัวอย่างนะครับให้กับเกษตรกรที่สนใจโซน B โซน C เนี่ยเราตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเราก็พยายามหาเรื่องของน้ำไปให้ชาวบ้านนะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมในปีต่อไปหรือระยะต่อไปครับ
ก็ตอนนี้ก็มีการกำหนดแนวเขตร่วมกับทางสถาบันนะครับนะ แล้วก็มีการส่งเสริม เกี่ยวกับโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ถ้าชุมชนเขาต้องการมอบผืนป่าตรงนี้ให้กับทางรัฐทางกรมซึ่งทางกรมป่าไม้ใช่ไหมครับ ก็จริงๆน่าจะไปทำเกี่ยวกับ เป็นการจัดตั้งป่าชุมชนเพื่อให้คนอยู่กับป่าได้นะครับ
งานหลักๆของพี่ก็จะ อยู่ในส่วนของการดูแลพื้นที่ต้นน้ำ ก็จะมีสนับสนุนชาวบ้านเรื่องการ ปลูกป่าในส่วนของพี่ก็จะเป็นเรื่องการหาแหล่งน้ำจะเอาไปลงตรงไหนดีที่แบบว่าจะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งชาวบ้านทั้งตามวัตถุประสงค์ของโครงการมันก็จะได้สอดคล้องกัน
พื้นที่เริ่มแรกเนี่ย ที่เข้ามานะครับจะเป็นของบ้านห้วยน้ำใสซึ่งภารกิจ ที่เข้ามาทำก็คือการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับในพื้นที่ก็จะมีคันคูรับน้ำขอบเขาคูเบนน้ำแล้วก็มีการส่งเสริมการใช้หญ้าแฝกนะครับการปลูกไม้ผลยืนต้นอยากจะให้ชุมชนเนี่ย ลดการทำไร่หมุนเวียน
ช่วงที่ 2 ช่วงกลางน้ำ ช่วงของการพัฒนาอาชีพทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้องค์ความรู้จากงานวิจัย องค์ความรู้โครงการหลวง และองค์ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาต่อยอดพืชเดิม คือเพิ่มคุณภาพและปริมาณ ส่งเสริมอาชีพทางเลือกใหม่ เพื่อสร้างรายได้ที่เพียงพอและมีความมั่นคงทางด้านอาหาร
แล้วก็ภารกิจที่เราทำร่วมตอนนี้ก็คือ ตรวจรับรอง GAP ร่วมกับทางสถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูง เราตั้งเป้าร่วมกับทางสถาบันก็คือเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของสถาบันทุกรายเราอยากจะให้ ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ทั้งหมด
ช่วงที่ 3 ช่วงปลายน้ำ ช่วงของการต่อยอดสู่ความยั่งยืน เน้นการสร้างสถาบันเกษตรกร โดยจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรโครงการขยายผลโครงการหลวงสบเมยจำกัด เพื่อการบริหารจัดการพื้นที่ การผลิต และการตลาด รวมถึงการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น โดยหน่วยงานร่วมบูรณาการ เพื่อให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการตนเองได้อย่างยั่งยืน
สุดท้ายนะฮะ พื้นที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสเนี่ยอยากให้เป็นตัวอย่างนำร่องนะครับของ ตัวอย่างของคนอยู่ร่วมกับป่าตามนโยบายของจังหวัดเรื่องของคนอยู่ได้ป่าอยู่ได้พัฒนาได้ครับ
วันนี้บ้านห้วยน้ำใสเป็นตัวอย่างของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างเป็นระบบและครบวงจร ที่สามารถขจัดความหิวโหย ขจัดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ มีระบบการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้หลักการทำงานแบบโครงการหลวง พัฒนาบนฐานความรู้ ข้อมูล เทคโนโลยี และหัวใจสำคัญคือ ชุมชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา มีหน่วยงานต่างๆ เป็นพี่เลี้ยง และร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาสู่การเป็นชุมชนอยู่ดีมีสุข คู่วิถีคนอยู่ร่วมกับป่า ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง